คั่วทุลักทุเลเนาะ
มันหอยคือเห็น
คันเด้ตาเด็กสมบูรณ์เด้ รสดีและฟ้าแดงนะ
สูตรใครก็สูตรใครครับ เดี๋ยวนี้ไปแล้วครับ
เหมือนเด้อ
ขึ้นให้ได้
ใส่ร้ายเป็นบวกเลย
ฮะ เป็นนั่นมันมีแมวตัวสีดำตัวหนึ่งนะ ลูกบักดำแหละเลย
ดูตำละเอียด
ตัวซ้ำนี่เลยแต่คนมันฟู
รสดีครับ
ตัวสีขาวกันตัวบักใหญ่ตัวซ้ำตัวบีแต่ว่ามันอ้วน คอยคอยยังงงว่ามันคือปากแดงมันคือแดงขึ้นมาไว้แท้
ผมที่ไหน
ชูรสอยู่หันเดฟ้าเขียวหันเด อันนั้นน้ำตาล ฟ้าเขียวๆกล้องหน่อยๆนั่นไหม นั่นแหละเคาะมันแน่
ผงนัวครับใส่หลายแสบหลาย
พอพอพอ
คน
เขาเบิ่งหน้าคนผัด